สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับรถคันนี้เป็นรถ isuzu d-max นะครับขับมาแล้วเกียร์มันขัดคือเกียร์ปลดไม่ออกนะครับ อ พอเช็คดูแล้วเนื่องจากน้ำมันเกียร์แห้งน้ำมันเกียร์แห้งสันนิษฐานได้เลยว่าลูกปืนปลายเกียร์สี่แตกเข้าไปขัดติดไม่หมุนนะครับแล้วก็ถอดออกมานะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนลูกปืนปลายเกียร์สี่นะครับอันนี้บริเวณช่วงล่างของ d-max นะครับ ถอดออกมารื้อแล้วก็ล้างทำความสะอาดมันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน อันนี้ชุดเกียร์ของมันนะครับ เนี่ยถอดมาปลายเกียร์สี่นะครับอันนี้พวกชุด ลั่นเกียร์ต่างๆแล้วก็ part ต่างๆเราถอดออกมาให้ดู ล้างทำความสะอาด
เนี่ยนะครับ
นะครับหรือประกอบเกียร์
อ๋อลงเฟซนิดนึงใช่ไหม
สาเหตุที่เกียร์ติดนะครับเกียร์มันคาอยู่เลยนะครับปรากฏว่าลูกปืนปลายเกียร์สี่มันละลายนะครับ ละลายติดกันเลยครับเนี่ยลูกปืนปลายเกียร์สี่ <laughs> ออกมาเนี่ยที่กองเป็นกองเนี่ย ไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวผมถ่ายดูก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ปลายเกียร์สี่แล้วก็ล้างเดี๋ยวก็ประกอบนะครับ isuzu d-max นะครับอาการเมื่อคืนนี้ก็คือ ปลดเกียร์ไม่ได้ใส่เกียร์ก็ไม่ได้แต่รถคาเกียร์อยู่ คาประมาณเกียร์สาม